สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูนุ้ยทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนุ้ยอีกครั้ง กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 40 หนูน้อยตาวิเศษ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของขยะกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ขยะก็มีหลายประเภทนะคะ แล้วที่เด็กๆเห็น เด็กๆทราบไหมล่ะคะว่าเป็นขยะประเภทอะไร ถ้าเด็กๆไม่ทราบ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะคะ ว่าขยะในมือของเรา หรือที่เด็กๆเคยเห็นเป็นขยะประเภทอะไรบ้าง ไปชมกันในคลิปเลยค่ะ ไปกันเลย
ทราบไหมคะว่าขยะมีกี่ประเภท และขยะแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ประเภทของขยะ ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปจะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากนะคะ และไม่คุ้มค่ากับการนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ขยะพวกนี้จะประกอบไปด้วย ถุงพลาสติก โฟม ถุงขนม ถุงลูกอมนะคะ ขยะอินทรีย์จะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ค่ะ ได้แก่ พวกเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ค่ะ ขยะรีไซเคิลจะเป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ เช่น ขวดพลาสติก กระป๋อง กล่องนม และขยะอันตรายจะเป็นขยะที่มีองค์ประกอบหรือสารปนเปื้อนด้วยวัตถุอันตรายนะคะ เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ หรือกระป๋องสเปรย์ฆ่าแมลงค่ะ การคัดแยกขยะ ขยะทั่วไปเด็กๆขาถ้าเด็กๆเห็นถังขยะสีนี้ เอ๊ะ สีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ถังขยะสีฟ้านะคะ หรือสีน้ำเงิน เด็กๆขาถ้าเด็กๆเห็นถังขยะสีนี้นะคะ เราจะใช้ทิ้งขยะทั่วไป ขยะทั่วไปมีอะไรบ้างนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มีถุงขนม โฟม และถุงพลาสติกค่ะ การคัดแยกขยะต่อไปนะคะ ขยะอินทรีย์ ถ้าเด็กๆเห็นถังขยะสีนี้ เอ๊ะ สีนี้เรียกว่าสีอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ สีเขียว ถ้าเด็กๆเห็นถังขยะสีเขียวนะคะ เราจะใช้ทิ้งขยะพวกขยะอินทรีย์ เช่น เศษผลไม้นะคะ แล้วก็เศษอาหารต่างๆค่ะ การคัดแยกขยะชิ้นต่อไปนะคะ ขยะรีไซเคิล ถ้าเด็กๆเห็นถังขยะสีนี้ เอ๊ะ สีนี้สีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สีเหลือง ถ้าเด็กๆเห็นถังขยะสีเหลืองนะคะ จะใช้แยกขยะรีไซเคิล ซึ่งสามารถนำเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ขยะพวกนี้ก็จะมี ขวดพลาสติก กระป๋อง และกล่องนมค่ะ การคัดแยกขยะชนิดสุดท้ายนะคะ ขยะอันตราย ถ้าเด็กๆพบเจอถังขยะสีนี้ สีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สีแดง ถ้าเด็กๆเจอถังขยะสีแดงนะคะ จะเป็นถังขยะอันตรายค่ะ ถังขยะอันตรายเราจะใช้ทิ้ง หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย และกระป๋องยาฆ่าแมลงนะคะ
ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้กับสัตว์นะคะ แล้วก็รู้จักที่อยู่อาศัยของสัตว์ เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงาม แล้วนำกลับมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ ค่ะ และก่อนจะจบคลิปทุกครั้งครูนุ้ยบอกเด็กๆอยู่เสมอนะคะ ให้เด็กๆสวมแมสล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ สถานการณ์ดีขึ้นเรากลับมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ